ขอเสียงปรบมือดังๆเป็นกำลังใจสักหน่อยครับ
เขาว่ากันว่าแม่ยกมาเยอะมาเยอะจริงเปล่า โอ้โห
ชอบไหมเทศบาลศรีราชาจัดการกองข้าวแบบนี้ชอบไหมถ้าชอบขอเสียงปรบมือดังๆครับ
ค่ะตอนนี้ขอเสียงปรบมือต้อนรับไรอันค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับมา สวัสดีทุกท่านเป็นทางการอีกครั้งด้วยนะครับผมสวัสดีท่านนายกเทศมนตรีศรีราชานะครับผมคุณชัดชัยทีมกระจ่างนะครับแล้วก็นายกองค์กรบริหารจังหวัดชลบุรีนะครับคุณวิทยาคุณปลื้มด้วยนะครับผมสวัสดีครับแล้วสวัสดีแม่ๆนะครับทุกคนนะครับที่มาในงานวันนี้นะฮะอาจจะง่วงกันสักนิดหนึ่งนะครับนะนักร้องก็ง่วงด้วยนะครับผม โอ้ป้ายไฟนะฮะเริ่มลอยหล่อลงทีครับเหลือวายตัวเดียวแล้ว ทานอ่อนนะแม่นะเข้าใจได้ โอเคครับผมคุณแม่ง่วงยังจ๊ะ ยังแต่นั่งหลักหลายคนแล้วเนี่ยคนนี้ สวัสดีฝั่งขวาด้วยนะฮะ สวัสดีครับสวัสดีครับนะโอเคนะแม่นะ ฝั่งนี้ยังไงจ๊ะ ยังไงนะแม่ อะไรนะคิดถึงมากไหม ปากหวานนะ มาจากไหนกันจ๊ะ มาจากไหนกันนะ แถวนี้นะโอเค หลังเวทีป่ะ อ๋อใช่นะโอเคไม่ไกลไม่ไกลครับอ๋อขอบคุณมากครับ ตรงนี้ได้ไหมครับเนี่ย ขอบพระคุณมากครับ ขอบคุณครับ ได้เลยฮะถ่ายรูปได้เลยครับ สวยงามครับโอเคครับขอบคุณครับ โอเค พอดีทราบข่าวมาว่าท่านนายกชอบเพลงพิษรักพิษณุโลกใช่ไหมฮะ โอ้สนุกสนานเลยนะฝั่งนู้น ค่อยๆจิ้มนะค่อยๆจิ้ม โอเค ค่อยๆจิ้มนะ เฉียดไปนิด โอเค โอ้ขอบคุณ
ค่าข้าวต้มมัด
อันนี้ค่าอะไรครับ
ค่าข้าวต้มมัด
ค่าข้าวต้มมัดโอ้โห ไม่ทราบว่าใช้ข้าวอะไรทำครับแพงขนาดนี้ ขอบคุณครับแม่ ขอบคุณครับ
ไม่ถึง มีความแบบว่าสูงเนาะ
ขอบคุณมากฮะ
อันลูก วันนี้แม่มาหาแล้ว
ได้เลยครับแม่ โอ้ ครับแล้วเพิ่งวิ่งเสร็จใช่ไหมแต่งตัว ครับผม อ๋อนึกว่าเพิ่งวิ่งที่สวนเสร็จ อ๋อ พิษรักพิษณุโลกใช่ไหมฮะ เพลงนี้โอ้โห ลิขสิทธิ์แรง จานกบรู้ดีเลย ขอบคุณครับผมโอ้โห ขอบคุณมากครับ โอ้โห สวยงามเหมือนคนให้ฮะ นี่ นะคนนี้บอกปากดีปากหวานหรือเปล่าแม่ใช่ไหมปากหวาน ปากหวานนะปากดีหนูกลัวโดนไงไม่รู้สึกแปลกๆนะขอบคุณครับคุณแม่ถูกใจให้ติปเลยนะฮะอะไรนะ60ยังแจ๋ว นะ30ไม่เอาเลยจ้ะ เอา60อ๋องั้นให้ร้อง30สังเดี๋ยว2รอบนะ60พอดี ขอบคุณครับแม่ ปากหวานแม่ ขอบคุณครับจับมือได้เลยแม่ ถ่ายรูปได้ครับ20นะ ให้500เลยนะได้ทั้งคืนเลยแม่ถ่ายยันเช้า ขอบคุณครับ โอเคขอบคุณครับแม่ โอ้ขอบคุณมากครับ ถ่ายรูปหน่อยนะถ่ายรูปใครอ่ะหน่อยใคร อ๋อ ผมว่าคนซื่อนี่หนูไม่รู้ โอเค นะครับ รู้จักพี่ไหมเนี่ย รู้จักพี่ปะ รู้จักพี่ปะรู้จักพี่ปะ เคยดูปะ ดูไหนยายดูทุกวัน รายการอะไร ปลดหนี้เสี่ยงโชค ช่องไหนอ่ะ อันนี้ช่องไหนอ่ะ ช่องไหนช่องไหนอ่ะช่องไหน ช่องอะไร ช่องอะไร23ไอ้ดูจริงไหมเนี่ยเฮ้ย อ๋อยายดูโอเคโอเค ไม่ว่ากันไม่ว่ากันขอบคุณครับแม่อ๋อขอบคุณครับได้ใช่ไหม นี่เมื่อวานก็ไปใช่ไหม โอเคครับ ฮะเงาอโศกเพลงอะไรแม่ใต้เงาโศกป่ะ อ่ะ เงาอโศกแล้วมันชวนเล่นละคร ขอบคุณครับได้ครับแม่อ๋อข้าวต้มมัดเหรอครับได้ได้ แม่ทำเองนะขอบคุณครับทำแต่วันไหนจ๊ะ ทำเมื่อกี้อ๋อ แม่ทำว่าหน้าไปทำอะไรมาสวยเชียว โอ้ใส่แจ๋วเลยนะ บางวันไปทำอะไรมาไปหาคุณหมอมานิดหน่อยนะ ขอบคุณครับ โอเคครับ ซ้ายขวาหน้าหลังหนูจะเลือกใครดี โอเคครับ ได้จ้ะ โอเคขอบคุณครับ ขอบคุณครับดูทุกวันเลยนะเสาร์อาทิตย์ดูไหมจ๊ะเสาร์อาทิตย์ก็ดูนะ ขอบคุณครับ ไม่น่าใช่รายการเราแล้ว เดี๋ยวทีละคนนะแม่ ตัวเหนียวแต่ไม่ได้อาบน้ำแต่เช้า ขอบคุณครับโอเคครับโอเค ได้แม่ได้เลย เดี๋ยวลงมาหาใหม่ เก็บมา50 ปีแล้วนะโอเคครับ ได้ครับได้ครับ โอเค โอเค เดี๋ยว ขอรับของสักนิดนะฮะเดี๋ยวเซลฟี่กันครับผม ขอบคุณครับแม่ คุณแม่ใส่แว่นนะเขาบอกคนใส่แว่นหน้าตาดี ใช่ไหมจ๊ะ ขอบคุณครับโอ้คุณแม่ถูกใจ ดูแม่หล่อสุดๆนะ หน้าตาดีสิแม่พอแม่ โอ้โหสวยที่สุดอะแม่ มา ได้เลยครับแม่ถ่ายไม่เป็นใช่ไหมจ๊ะ
พี่อันมาแล้วลูก
ห้องน้ำเลยจ้ะ อ๋อถ่ายรูปโอ้โห เนี่ยเราสื่อสารไม่ชัดเจน
น้อง
ขอบคุณครับ
เอาแหวนน้องด้วยลูกเอาแม่ให้แล้วนะ
อันนี้นะ
พี่อันก่อนสวัสดีครับพี่อัน
แม่กลับกล้องกลับกล้อง
เจอกันไหมลูก
นี่หลานบอกไหนเนี่ย
คิดถึงน้องน้องคิดถึงไม่ได้มา
ขอบคุณครับแม่
ใส่หนู
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
โอเคลูก
ครับผม
เดี๋ยวถ่ายคนพิเศษ
เฮ้ยแม่ทำกระดิ่งด้วยเนี่ย อะไรเนี่ย กระดิ่งด้วยเก็บ แม่
ถ่ายกับแม่หน่อย
อ๋อดูว่านั่งพักเหนื่อย
ถ่ายให้หน่อยถ่ายให้หน่อย
แฟนคลับฝากมาให้เหรอครับ อ๋อฝากตะขบมาให้นะฮะขอบคุณมากครับ ไม่ทราบว่าเก็บมาจากต้นไหนฮะ
เห็นในโทร
จดหมายด้วยฝากให้อ้างเมื่อวันก่อนอาจจะช้ำเอาไปล้างน้ำแช่เย็นด้วย กว่าหนูจะมาวันนี้เพิ่งจะเก็บจ้ะรักหนูมากนะจ๊ะ
ไหว
ยังไม่ได้ล้างจ้ะ ไม่เป็นไรจ้ะแม่โอ้ขอบคุณมาก
ถ่ายข้างบนเลยเหรอข้างล่าง
ข้างบนเลย
ถ่ายเลย
กล้องไหนจ๊ะกล้องไหนอันนี้ครับ โอเคครับไม่ลงนะ
จ้าขอบคุณค่ะ น้องลีโอไม่มาเหรอ
ไม่ได้มาครับยังไม่ตื่นนะ
ยังไม่ถึง ไปแล้วลูก
ดูทุกวันเลยนะ
ยายดูทุกวัน
ดูทุกวันเสาร์อาทิตย์ดูไหมจ๊ะ
ฮะ
เสาร์อาทิตย์ดูป่ะ
ไม่ดู เสาร์อาทิตย์ไม่มี
เสาร์หน้า
ไปแล้วจ้า
ไม่ลงครับแม่โอเค ใจเย็นนะแม่นะโอเคครับ
โอเคครับรักหนูนะลูก
ได้ครับแม่ ได้ครับ
จดหมายรักจาก
มีจดหมายรักจากแม่ด้วยขอเพลงเลยเหรอครับ
จดหมายรัก
ใครจะถ่ายรูปกับน้องใส่แมสนะคะ
คุณแม่ขอเพลง สัลลกยาด้วยโอ้โห มีแค่ใจดวงหนึ่งให้เธอคนเดียวเท่านี้ สัญญาจากใจจะไม่ไปไหนแน่นอนเป็นคำพูดจากใจของคนที่รักมันนอนจะไม่ทอดทอดทอดจะไม่ทิ้งทิ้งทิ้ง ให้เธอรู้ไว้เลย ขอบคุณครับแม่ อ๋อขอบคุณครับ จ้าจ้า ฮะ โอเคโอเค ครับผมครับผม ครับ ขอเพลงหน่อยจ้าแม่ ขอบคุณมากครับแม่ ขอเพลงเพียงแค่ใจเราแล้วกันเพียงอยู่ในวงแขนคุณ อบอุ่นในหัวใจ เพียง ประมาณนี้ครับแม่ขอบคุณมากครับ ได้เท่านี้ครับ แล้วเดี๋ยวส่งท้ายกันนะฮะค่ำคืนนี้กับเพลงขอบคุณทุกท่านที่มางานในวันนี้นะครับกับบทเพลงที่มีชื่อว่าขอบคุณแฟนเพลงครับผม ขอบคุณครับ โอเคครับแม่ เพลงสุดท้ายจบลง ใครยังตกหล่นอะไรได้เลยครับแม่ แม่เถียงกันอย่าเถียงกันนะ กลัวอะไรนะ อ๋อกลัวหนูโกรธ หนูจะโกรธทำไม คิดถึง โอเคครับผม โอเค เอาปากกาขึ้นเลยครับแม่ ขอบคุณครับ โอเคครับผม ครับ เดี๋ยวขึ้นไป ได้ครับ โอเคครับขอบคุณครับ โอเค เอาปากกาขึ้นเลยครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับแม่ เอาได้ครับ โอเคอะไรพี่นนท์ ได้ครับได้ครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับแม่ขอบคุณครับจ้า ครับครับมาจากจันทร์ มา โอเคครับ โอเค จ้าจ้าจ้า เดี๋ยวนอกรอบได้นะฮะว่าเดี๋ยวมีโชว์ต่อนะครับ โอเคครับผม ครับผมวันนี้ก็ต้องขอบคุณทุกท่านนะที่มางานนะครับให้กำลังใจกันในวันนี้นะครับยังไงก็เดี๋ยวมีโชว์ให้มอบความสุขทุกท่านต่อนะครับผมนี้และแกบรีก็หมดเวลาแล้วนะครับพบกันใหม่ครั้งหน้าครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ รอบๆได้ครับ ท่านสุขสันต์วันสงกรานต์นะครับขอให้มีความสุขมากๆนะครับ
นะฮะทางโค้ชก็ จะเริ่มบรรเลง
มอบความสุขผ่านคลิปผ่านทุกอย่างที่ทำลงใน
ด้านหน้าเวทีต่อนะครับท่านใดที่
ช่องนี้นะฮะ
ยังไม่อยากกลับบ้าน
ทุกคนครับนี่เมเลอันนะครับยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับผมคลิปต่อไปเรื่อยๆนะครับ